ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุโขสุวรรณครับนี่กองกฐินครับผมวัดบ้านสามขา วัดสามขาพัฒนาเนาะครับ อ่า บุญเพิ่นกำลังมาครับผม นี่ต้นกฐินต้นใหญ่ กำลังมาหอดมาถึง เพิ่นแห่รอบหมู่บ้านครับผม บุญกฐินต้นใหญ่ครับ ฟังเสียงเด้อพี่น้องเป็นได้เป็นบุญหลายปุ่นจูดตะไลครับผมนี่เป็นของคู่กัน ระหว่างบุญกฐินกับบังตะไลเป็นของคู่กันครับพี่น้อง อืมนี่ครับผมพ่อค้าแม่ขายก็มาขายคือกัน มาหลายบ่ว่าสิเป็นระบายสี ระบายสีก็มา อืม ครับผม มาหลายมาหลายแห้ง พี่น้องเต็มเลยครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ หลายครับ เป็นบุญกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบ้าน ของบ้านสามขาพัฒนาเนาะครับพี่น้อง อืมมีหอดต้นต้นกฐินมาแล้ว อืม อืม นี่ครับโอ้ยหอกฐินครับพี่น้องเบิ่งหอกฐินเด้อเนี่ย หอกฐินงามๆ หอกฐินงามๆพี่น้อง หอกฐินครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นว่าหอกฐิน นี่ล่ะเบิ่งไว้ นี่ล่ะครับหอกฐินเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นธงจระเข้ธงตะขาบ นี่ครับ นางมัจฉา นี่ครับ ต้นกฐินครับนี่องค์กฐิน นี่ล่ะต้นธงกฐินครับผม นะหอกฐินสิติดต้นไม้บ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดเนี่ย เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อเบิ่งซอยกันหอกฐินน่ะ เนี่ยรถผู้ติดตามครับผมหลายคัน นี่ครับ นี่ร้านค้าร้านขาย บ่ไปล้อม ล้อมน้ำกัน
ระบายสีจักบะ
อืม
ระบายสีจักบะ
ระบายสียี่สิบบาท
ยี่บาทยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ระบายสียี่
ไปได้ครับผมไปจอดเลยครับผมสับจอดจอดฟังพุ่นเลยก็ได้หรือ อืม คันบ่แห่อ้อมก็คือไปจอดเลยนะ ร้านค้าร้านขายก็มาหลายหลายพี่น้องเอ้ย ร้านขายเสื้อผ้า ว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้าร้าน นี่ครับลงท่านพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อลงท่านเพิ่นมาแจกทำบุญทำท่านกันครับในช่วง
เขาแห่ไปละป่าเร็ว
เทศกาลบุญกฐินครับอืม นี่มาแต่โนนเจริญครับคุณแม่กำนันครับผม อืม ให้เบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องนี่บรรยากาศการกินอ่ากินโรงทานกันเพิ่นไม่เฮ็ดโรงทานเนาะครับเนาะ อืม บรรยากาศโรงทานนะครับเด้อ นี่กำลังแห่แต่สิได้รอบนึงแล้วครับผมเนี่ย อืม แต่ละผู้แต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้อง อืม เออต้นกฐินต้นนี้พี่น้องได้เบิ่งเอาเด้อ ต้นบักใหญ่ บรรยากาศมาแต่โนนเจริญครับพี่น้อง นี่ครับหอกฐิน เบิ่งเอาครับพี่น้องบรรยากาศงานบุญกฐินของบ้านสามขาพัฒนาครับผม
ด้านหน้าโบสถ์
อืม
ท้ายขบวนนี้หนักมากเลยนะคะต้องใช้
เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย
หัวขบวนไปทางทิศตะวันออกนะคะ บริเวณหน้าโบสถ์นะคะร่วมอนุโมทนาบุญ
เอาแล้วนะครับเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอกราบขอฝากไว้ครับผมคลิปของฝากปงสวรรค์นะครับ คลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนนะครับผมสวัสดีครับ